สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนลวันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ห้ามพลาดเสาร์ห้าเกิดในรอบ 10 ปี ฤกษ์ดี 13 เมษายน 2567 ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ วันเสาร์ห้าซึ่งตามโบราณกาลถือเป็นวันแรง และเป็นวันที่แข็งที่สุดในตำราโหราศาสตร์ของไทย บุคคลที่เกิดในวันเสาร์ห้านั้น จะมีเทพพระเสาร์เป็นผู้พิทักษ์ คุ้มครอง และรักษา เทพพระเสาร์นั้นเกิดจากพระศิวะ หรือพระอิศวร เทพเจ้าสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ ทรงนำเอาเสือพยัคฆราช10 ตัวมาป่นให้เป็นผง แล้วห่อด้วยผ้าสีม่วง สีดำ ประพรมด้วยน้ำอมฤตทำให้เกิดเทพเจ้าอีกองค์ ที่มีนามว่า พระเสาร์เทวราช อันเป็นเทพเจ้าสำหรับคนเกิดในวันเสาร์ค่ะ และวันเสาร์ห้าก็คือวันเสาร์ขึ้นแรม5ค่ำเดือน5ซึ่งโอกาสที่จะเกิดวันเสาร์ห้านั้นเกิดได้ยาก ตามคติความเชื่อของโบราณเชื่อว่า ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความแข็งแรงและมีพลังมาก หากมีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลในวันเสาร์ห้าจะมีพุทธคุณด้านคงกระพันและแคล้วคลาดมากกว่าวันปกติ ถือว่าเป็นวันธงชัย เป็นฤกษ์งามยามดี มีดาวบนท้องฟ้า โคจรอยู่ในตำแหน่งที่สวยงาม เป็นวันที่ควรจะได้มีกิจกรรม อันเป็นมหามงคลร่วมกันค่ะ หรือได้ไปอยู่ในพิธีอันเป็นมงคล จะได้อำนวยอวยสุข อำนวยอวยพร ให้เกิดสุข และผลเป็นมิ่งมงคลแก่ทุกท่าน ตามโบราณกาลที่มีมา เราถือว่าเป็นวันแรง และเป็นวันที่ผู้ที่เกิดในวันเสาร์มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัว มีพระเสาร์เป็นเทพเจ้าประจำวัน ดังนั้น ความแข็ง หรือความแรงของพระเสาร์นั้นจะปรากฏเด่นชัด ชีวิตของท่านที่เกิดในวันเสาร์มักจะเหนื่อยยาก มีภารกิจ หรือกิจการงานต่างๆ ที่ผ่านมาให้ได้รับผิดชอบอยู่ตลอดเวลา แต่นั่นแสดงถึงคุณูปการหรือบารมีที่สามารถรับเรื่องราวต่างๆเหล่านั้น และสร้างให้เป็นสิ่งที่ประจักษ์แก่คนโดยทั่วไป ว่ามีความเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาค่ะ ในทางโบราณอาจารย์ทางโหราศาสตร์กล่าวว่าที่เรียกว่าเสาห้านั้นคือวันเสาร์ขึ้นแรม5ค่ำเดือน5ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดวันเสาร์ห้านั้นประมาณ 2-3 ปีครั้งตามคติความเชื่อของโบราณอาจารย์เชื่อว่าดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความเข้มแข็งและมีพลังงานมากหากมีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลในวันเสาร์ห้าก็จะมีพุทธคุณด้านคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมค่ะ ซึ่งมีชาวไทยจำนวนไม่น้อยอาจเคยได้ยินคำว่าวันเสาร์ห้าซึ่งว่ากันว่าเป็นวันที่แรงที่สุดมีฤกษ์ประกอบงามยามดีที่สุดเมื่อใดก็ตามที่ถึงวันนี้มักจะมีการประกอบพิธีทางศาสนารวมถึงทำพิธีปลุกเสกพระเครื่องหรือวัตถุมงคลวัตถุธาตุกายสิทธิ์การประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเพื่อบังเกิดอิทธิคุณด้านมหาอำนาจมหาอุดเหนือกว่าฤกษ์ปกติโดยคติความเชื่อนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆค่ะแต่เป็นสิ่งที่บอกกล่าวกันจากอาจารย์โหราศาสตร์รวมถึงมีบันทึกในตำราจากโบราณอาจารย์บางคนอาจสงสัยว่าเสาห้าคืออะไร จริงๆแล้วคำว่าเสาห้าย่อมาจากวันเสาร์ในวันขึ้นแรม5ค่ำเดือน5ไม่ใช่วันเสาร์ที่5ของทุกเดือนหรือวันเสาร์ประจำเดือนที่5ของปีแต่อย่างใด อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศเลขาธิการสถาบันพยากรศาสตร์หรือเจ้าของฉายาโหรฟันธงได้กล่าวเอาไว้ว่าตามคติความเชื่อของโบราณอาจารย์เชื่อว่าดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความเข้มแข็งและมีพลังงานมาก หากมีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลในวันเสาร์ห้าก็จะมีพุทธคุณด้านคงกระพันและแคล้วคลาด จากตำนานเรื่องเล่าและความเชื่อนี้ทำให้มีบทประพันธ์เรื่องเสาห้าของคุณประสิทธิ์โลหิตเสถียรเป็นที่รู้จักกันในนามปากกาว่าดาเรศในบทประพันธ์นั้นเป็นเรื่องราวของขบวนการเสาห้าที่ต้องการออกมาขจัดองค์กรข้ามชาติโดยแฝงเรื่องความคติความเชื่อเกี่ยวกับเสาห้าเอาไว้ด้วยซึ่งบทประพันธ์เรื่องนี้เคยนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ไทยชื่อเดียวกันในปีพ.ศ. 2519 กำกับโดยคุณวินิต ภักดีวิจิตรค่ะ ซึ่งภายในบทประพันธ์เสาห้าหลวงพ่อที่อยู่ในเรื่องก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเสาห้าเอาไว้ว่า วันเสาร์ห้าหมายถึงวันเสาร์ที่ตรงกับขึ้นหรือแรม5ค่ำเดือน5แล้วหลวงพ่อก็เริ่มเล่าว่าเมื่อ 20 กว่าปีก่อนนั้นมีวันเสาร์ห้าแรม5ค่ำเดือน5ที่มีฤกษ์ประกอบงามยามดีที่สุดพระห้าองค์ที่เป็นเพื่อนรักใคร่กันสนิทสนมมากและต่างมีวิชาความรู้ติดตัวกันพอสมควรประชุมกันคิดว่าวันเสาร์ห้าที่จะถึงนั้นจะนั่งปกปลุกเสกของตลอดคืนภิกษุทั้งห้าองค์นั้นมีพระเครื่องที่เก่าแก่ที่งามที่สุดและรักที่สุดคนละองค์มีพระกิ่งพระตะเคียนพระยอดธงพระท่ากระดานพระสมเด็จและพระนางพญาค่ะ พระห้าองค์นั้นก็นั่งปลุกตลอดคืน เพ่งจิตเฉพาะพระเครื่องของใครก็ของใครประมาณสักตี 5พระเครื่องแต่ละองค์ที่วางราบไว้แต่หัวค่ำก็ผงกองค์ขึ้นตั้งอยู่สักอึดใจ แล้วก็เอนลาบลงไปใหม่ฟ้าสางพอดีเช้าขึ้นเราก็แยกย้ายกันไป ก่อนจากกันก็คิดกันว่าจะมอบพระเครื่องที่ขลังได้ที่ให้กับทายาทหรือลูกศิษย์ที่พอที่จะเป็นหัวแก้วหัวแหวนก้นกุฏิได้หลวงพ่อเมียนก็เสนอว่าเราจะออกหาเด็กที่เกิดในคืนวันนี้ คือวันเสาร์ห้าต้องเป็นผู้ชายแล้วขอรับไว้เป็นลูกก็ได้เด็กเกิดตามที่ต้องการทุกองค์พอได้เด็กแล้วก็เลี้ยงมันมาจนโตมันจะไปเป็นทหารพ่อก็ได้มอบพระกระดานให้ มติที่ประชุมอีกเหมือนกันที่ตกลงว่าไม่ว่าเด็กนั้นสกุลเดิมจะเป็นอย่างไรเราจะเปลี่ยนเป็นสกุลพระเครื่องให้ทั้งหมดจึงได้มีเทิดยอดธงมีกลิ่งคองตะเคียนมีดอนท่ากระดานยอดนางพญาและเดี่ยวสมเด็จค่ะมาถึงตรงนี้ใครที่เกิดในวันเสาร์ขึ้นหรือแรม5ค่ำเดือน5แม้จะเกิดขึ้นได้ยากแต่ต้องมีสักคนกันบ้างต้องเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยบารมีมีพลังเต็มเปี่ยมอย่างแน่นอนนะคะ คุณผู้ฟังคะเรื่องเล่าทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวันเสาร์ห้าซึ่งตามโบราณกาลถือเป็นวันแรงและเป็นวันที่แข็งที่สุดในตำราโหราศาสตร์ของไทยค่ะซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 13 เมษายน 2567 นี้เป็นฤกษ์ดีฤกษ์มงคลนะคะความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ คุณผู้ฟังคะนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญ แชนแนลได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะหากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคลความเชื่อและสุขภาพอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพมีความสุขทุกๆท่านขอบคุณและสวัสดีค่ะ